ฝันเห็นพระสงฆ์ ถือว่าเป็นนิมิตดีสื่อถึงความสงบร่มเย็น หรือการได้รับความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ มีแนวโน้มว่าจะได้รับโชคลาภจากการทำบุญ หรือมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆมาให้ คำแนะนำให้หมั่นทำบุญอุทิศส่วนกุศล และรักษาศีลเพื่อเสริมดวง เลขเด่นที่เกี่ยวข้อง แปด เก้า ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเก้า แปดสิบเก้า สองร้อยแปดสิบเก้า ฝันว่าไหว้พระหรือถวายของให้พระ แปลว่าจะหมดเคราะห์หมดโศกมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิต มีเกณฑ์ได้เริ่มต้นใหม่ หรือเริ่มต้นสิ่งดีๆ เลขเด่นที่เกี่ยวข้อง ยี่สิบสอง ยี่สิบเก้า เก้าสิบเก้า สองร้อยเก้าสิบแปด ฝันเห็นพระพุทธรูป เป็นสัญลักษณ์ของความสงบภายในใจความสุขและสติปัญญา อาจแปลว่าคุณกำลังได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เลขเด่นที่เกี่ยวข้อง สิบเก้า ห้าสิบเก้า เก้าสิบห้า แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด ฝันเห็นพระเครื่อง สื่อถึงการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองอาจได้ลาภแบบไม่คาดคิด หรืออาจหมายถึงคุณค่าทางจิตใจ หรือความเชื่อมั่นในตนเองที่เพิ่มขึ้น ฝันว่าพระให้ของเช่นดอกไม้น้ำมนต์ หรือวัตถุมงคลหมายถึงจะมีโชคลาภการเงินดีขึ้น หรือได้สิ่งดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่ เลขเด่นที่เกี่ยวข้อง สามสิบเก้า เก้าสิบสาม หนึ่งร้อยเก้า สี่ร้อยเก้า เห็นพระหลายรูปเลขเด่นที่เกี่ยวข้อง แปดสิบแปด สองร้อยแปดสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า โปรดใช้วิจารณญาณในการตีความเลขเด็ดและควรเสริมด้วยการทำบุญตามศรัทธา